ส่วนข่าวนี้ขอถอนหายใจยาวๆก่อนผู้ชมสำหรับคนที่มีภาระในการผ่อนบ้านต้องฟังให้ดีๆนะคะเพราะว่ามีแนวโน้มการส่งสัญญาณออกมาแล้วว่าปีนี้ดอกเบี้ยบ้านอาจจะปรับขึ้นค่ะทำให้ค่างวดการส่งบ้านในแต่ละเดือนก็ปรับขึ้นด้วยถือว่าเป็นการปรับขึ้นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีทีเดียวค่ะ กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.อย่างนายฉัตรชัยศิริไลก็ประเมินว่าถ้าเกิดว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายหลายครั้งในปีนี้แน่นอนว่าจะเป็นแรงกดดันให้คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.จะปรับขึ้นตามด้วยแล้วในที่สุดก็จะส่งผลให้สถาบันการเงินในประเทศขยับขึ้นดอกเบี้ยตามด้วยเช่นกันค่ะแล้วมันก็จะกระทบต่อเงินงวดในการผ่อนชำระหนี้ที่จะต้องปรับขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบกว่า10ปีเลยคุณผู้ชม โดยเท่าที่ธอส.ประเมินตอนนี้นะคะกลุ่มที่ผ่อนชำระค่างวดขั้นต่ำซึ่งก็มีอยู่ราวๆ 35% ของจำนวนลูกหนี้ธอส.แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอาชีพอิสระจะได้รับผลกระทบค่ะเช่นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีดอกเบี้ยปรับขึ้น 0.5% เงินงวดผ่อนชำระทุกๆเงินกู้1ล้านบาทจะปรับขึ้นประมาณเดือนละ300จนถึง500บาทซึ่งธอส.เองก็บอกว่าจะพยายามขึ้นดอกเบี้ยให้ช้าที่สุดค่ะ
ที่เราดูแล้วเนี่ยเฟดขึ้นกนง.ไม่ขึ้นหรอกครั้งแรกแต่ถ้าเฟดขึ้นครั้งที่2กนง.ขึ้นแน่ ถ้ากนง.ขึ้น 0.25 อาคารสงเคราะห์พยายามที่จะขึ้นแค่ครึ่งเดียวของเขาคือ 0.125 ดังนั้นเนี่ย pressure ที่มันจะมาฝั่งอาคารสงเคราะห์ไอ้ pressure ที่จะไปยังลูกค้าเนี่ยมันจะเบาลงกว่าการ pass through ตรงๆจากเฟดขึ้นดอกเบี้ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย balance sheet เราต้องแข็งแรงไงเพราะว่าภายใต้การขึ้นน้อยกว่าและขึ้นช้ากว่าเนี่ยมันก็ affect balance sheet ซึ่งตอนนี้มองว่าถ้าเกิดมันขึ้นภายใน half year หลังเนี่ยเราเอาอยู่ไม่มีประเด็น
ย้ำกับคุณผู้ชมก่อนนะคะยังไม่ได้ปรับขึ้นเลยแต่ว่ามีแนวโน้มแล้วก็ทิศทางว่าจะปรับขึ้นนะคะแล้วก็ในปีนี้ทางธอส.ก็ยังตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อใหม่เพิ่มขึ้น 3% จากปี 64 ที่ทำได้ 2.47 แสนล้านบาทนะคะซึ่งสูงสุดในรอบ 68 ปีสาเหตุที่สินเชื่อบ้านปล่อยได้สูงขึ้นก็เป็นเพราะว่าดอกเบี้ยต่ำในปีที่แล้วแล้วก็ผลจากมาตรการสนับสนุนของภาครัฐเช่นการปรับลดค่าธรรมเนียมการโอนแล้วก็จำนองเป็นต้น ส่วนหนี้ NPL จะคุมไว้ไม่ให้เกิน 5% จากปีนี้อยู่ที่ 4% ของยอดสินเชื่อรวมซึ่งถือว่ายังอยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการได้ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่จะต้องติดตามนะคะเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจัยภายนอกอย่างการปรับอัตราดอกเบี้ยของเฟดเองก็มีผลต่อหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ